สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องอ้อเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะน้องอ้อจะพามาที่กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองเรือนะคะ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจเลยนะคะ จะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะให้แม่ๆช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มสตรีทอผ้า บ้านหนองเรือนะคะ นำทีมงานโดยประธานคุณสงวนหางนาคนะคะ และดิฉันนะคะ เป็นเลขาของกลุ่มนางสาวสุตามาศสิงห์ศักดิ์ค่ะ
ค่ะอยากให้คุณแม่เล่าถึงที่มาของการจัดตั้งกลุ่มของเรานิดนึงค่ะ ว่ามีที่มายังไงถึงได้มีการจัดตั้งเป็นกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองเรือของเราขึ้นมาค่ะ
ค่ะ เรื่องราวของความเป็นมาที่ก่อตั้งกลุ่มนะคะ เริ่มต้นเดิมทีก็จะมีพัฒนาสังคมที่จะมาดูแลเรื่องความเหลื่อมล้ำในชุมชนนะคะ มาสร้างรายได้ ก็จะมีเข้ามาให้ผู้สูงอายุเนี่ย ย้อมผ้าทอผ้าสีธรรมชาตินะคะ แล้วต่อมาก็จะมีกองทุนผู้สูงอายุ มีงบมาสนับสนุนชมรมผู้สูงอายุ ลูกๆก็ได้ถ่ายทอดภูมิปัญญาจาก รุ่นแม่อีกทีหนึ่งแล้วผู้ที่มาสนับสนุน ครั้งที่3ที่ทำให้เราเกิดกลุ่มนี้ได้ก็คือศูนย์การเรียนรู้พัฒนาการสตรีศรีสะเกษภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ค่ะก็ถือว่ากลุ่มของเราเกิดจากการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานนะคะทำให้เกิดเป็นกลุ่มของเราขึ้นมาเนาะทำให้เกิดการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราล่ะคะคุณแม่คะผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ก็หลากหลายนะคะ แต่เราใช้จากภูมิปัญญาเป็นหลักจากการทอมือเสร็จ ซึ่งก็จะมีรุ่นลูกที่จะแปรรูปเป็น ตามที่เห็นด้านหลังนี่นะคะ
ก็จะมีเป็นผ้ามัดหมี่
ค่ะ ค่ะ
ทอมือใช่ไหมคะ
นอกจากเป็นผ้าขาวม้าธรรมดาที่เราทอ ก็จะมี เป็นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าถุง เป็นหมอนรูปต่างๆนะคะ จาก
อ๋อ
ค่ะ ก็จะมีลายเอสลายภูมิตาซึ่งเป็น เอกลักษณ์ของอำเภอเมือง
นอกจากผ้าแล้วเรามีเป็นผลิตภัณฑ์อะไรอีกบ้างคะคุณแม่
ผลิตภัณฑ์มาจำหน่าย
ที่เห็นด้านข้างคือ ตรงนี้ด้วย
ใช่
เป็น หมอนรูปทรงต่างๆ ที่ทำจากผ้าของกลุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อันนี้เขาเรียกลายตาหมอก
อ๋อลายตะหม่อง
ซึ่งเป็นรากวัฒนที่แล้ว
อ๋อ
ลายที่แรก
ลายที่
เป็นลายเริ่มแรกของการตั้งกลุ่มเลย
ชุมชนทำค่ะชุมชนทำอยู่
ค่ะ
สมัยก่อนเขาก็ทำเป็นที่นอนหมอนเนาะ
ใช่ที่นอนหมอน
ค่ะ เน้นที่นอนหมอน
ก็คือผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราจะเน้นไปที่ผ้าสีธรรมชาติที่ทางกลุ่มทำเองใช่ไหมคะ
สีธรรมชาติค่ะ
คุณแม่ค่ะแล้วมีช่องทางการตลาดช่องทางการติดต่อถ้าหากว่ามีผู้ที่สนใจอยากสั่งซื้ออะค่ะ
ค่ะก็เข้าไปในเพจ Facebook นะคะกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านหนองเรือนะคะจะมีเพจอยู่แล้วก็ ID Line 089-068-6307 นะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะอยากจะส่งเสริมทางกลุ่มนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดยโสธรของเรานะคะค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม่ทั้งสองเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลของพวกเราสำหรับวันนี้ค่ะค่ะขอขอบคุณค่ะ